สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาบ้านตาทวดนะคะบ้านพ่อลุงใหญ่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาห่อข้าวต้มนะคะนี่บ้านพ่อลุงใหญ่บ้านตาทวดเลย พี่ชายคนโตของแม่จ้ะนี่ล่ะ อ่า สองตายาย กำลังงมกระถางต้นไม้อยู่ นี่จ้ะคุณทวดของหนูนะคะนี่บ้านคุณตาคุณยาย กำลังพากัน เฮ็ดหยังบุสองตายาย อันนี้คุณยายของหนูค่ะ อันนี้คือคุณยายจันดาที่หนูอยู่นำจ้ะกำลังนอนเบิ่งโทรทัศน์ยาย
อืมสวัสดีจ้านอนสวัสดี
ยาย <laughs> เออนะสวัสดีจ้ะคุณยายน่ารักเดี๋ยวหนูพาห่อข้าวต้มนะคะเฮ็ดข้าวต้มหัวงอกมื้อนี้ นี่มาบ้านตากับยาย เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาเฮ็ดข้าวต้มหัวงอกเฮ็ดฟ้าวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วๆสิไปเป็นแอดมินให้เพื่อน มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำ หนึ่งมะพร้าวแล้วนะคะหนึ่งมะพร้าวเอาคลุกเกลือคลุก นั่นหนึ่งให้สุกเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่แค่คลุกข้าวต้มนะคะ ห่อนดินี่เหงื่อออกเลย ผู้ใดสิกินน้ำมาเด้อข้าวต้มหัวงอกนี่ละจ้า ห่อน ห่อข้าวต้ม ใส่กล้วยใส่เกลือจักหน่อยนะคะรสชาติมันจะได้ออกมาตัดกับน้ำตาล บอกแล้วลืมน้ำตาลตัวบัดนี้ อ๋อนี่คุณพ่อยาย แล้วว่ามีทั้งอันสุกแน่บ่สุกแน่เห็นแล้วยาย
อืม
ข้าวต้มมันที่ว่าเทิงมันสุกแน่บ่สุกแน่นะเป็นบางอัน
อืม เออ อาจจะยืดเติ้งอะไรมั้งประมาณ
จ้า แยกออกแล้ว อ่า ตักข้าวต้ม ตัดแล้วแล้วจั่งค่อยสิคลุกบักพร้าวจ้ะ ลืมเอาให้เบิ่งตัว นี่จ้ะข้าวต้ม ข้าวต้มที่นึ่งสุกแล้ว เหงื่อออกเต็มเลย ทิชชู่อยู่ไส เดี๋ยวไปเอาถุงก้อนน้ำตาลกัน คุณยายเบิ่งหนังจ้ะ นอนเบิ่งหนัง พักผ่อน ได้กินจักอันน้อเนาะบัดนี้ บางอันก็งาม บางอันก็คือจั่งมันเป็น หืม สำพ่อยายบอกแล้วแหม เป็นนำหยังน้อนี่ สุกบ่เสมอ ข้าวต้มสุกบ่เสมอจ้ะ อืม เป็นคือยายบอกอีหลี
อืม
บ่มันสิได้กินน้อยคือจั่งยายว่าอีหลีล่ะนี่
อันก็ควานตอนเขาออกบ่ได้หมายถึงว่าควานเอาที่ที่เขาอันนั้นเราก็เอาแปลงเอาพวกที่มันได้น่ะเอาใส่ที่มันได้นั่นล่ะ
จั่งว่า จ้ะ เดี๋ยวหนูจะเลือกเบิ่ง
เสียดายถิ่มถ้าถิ่มไปเป็นห่อเป็นอันเสียดาย แต่ว่าเราบ่ได้ปิ้นทั้งเทิงลงข้างล่าง
สิแม่นมั้ง
อืม
แต่หนูย้านมันยึงแม่ยาย
อืม
รู้จักว่าจ้ายึง
เอาเอาเออ เอาแต่ไอ้ช่วงมันนั่นแหละที่เป็นข้าวสารออก ช่วงเป็นข้าวเม็ดออก
เดี๋ยวเลือกเบิ่งกัน
เป็นกล้วยเป็นหยังก็ใส่บักพร้าวไปได้เลยน้ำตาลได้เลยกัน
ไม่ได้แกะเอาเอากล้วย
เออแต่เสียดายเอาไปถิ้มเป็นจี้มันเสียดาย
บัดอันจังหนึ่งก็งามงามยาย
อืมแม่นอยู่
แกะเอากล้วย วันนี้ขอเสนอคำว่าหยึงจ้ะ บางอันก็สุก เอ้ย ทั้งสุกทั้งบ่สุก กินข้าวต้มหัวงอกนำกันนะคะ ไปตองกัน อืม เอาเท่าที่เอาได้จ้ะ มันเป็น เอามันเป็นไต ใส่น้ำตาลเล็กน้อย อ่า เอานางเอกใส่ไป ได้ส่ำนี้ ดี นี่จ้ะ นึ่งมะพร้าวใส่เกลือจักหน่อยนะคะคลุกเกลือ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยจ้ะ แซ่บนำมะพร้าวนี่ล่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยหนึ่ง เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินจ้ะ มันยังนี่ หยิบคลุกเกลือมาตอนนี้ เกียบไปแล้ว คลุกเกลือ ไปเอาไหมจ้ะ เกือบแล้ว เกือบเป็นบักพร้าวหัวงอกคลุกเกลือแล้วจ้ะ หยิบกระปุกผิด นี่ยังให้มันกระปุกน้ำตาล
อืม
ใส่เข้าไป
น้องมันสิปนกัน เออต้องใส่ยาทำงาน นอนก่อน
ใส่น้ำตาลเข้าไปจ้ะ
อืม
แซ่บๆ
ตาก็อยู่ซื่อๆแล้วตาน่ะ อืม
ตาถั่วกับยายทวด
อืม
อยู่หน้าบ้านจ้ะ เสร็จแล้วนี่ก็คลุกจ้ะ คลุกเข้าไป ใส่อีกจักหน่อย มันสิหวานๆจักหน่อยค่อยสิแซ่บ เกือบแล้วก็เป็นข้าวต้มหัวงอกคลุกเกลือแล้วจ้ะ บักพร้าวนี่นึ่งใส่เกลือแล้วนะคะ คั่นใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็นึ่ง แล้วเราก็มาคลุก สิแซ่บอยู่จ้ะบักพร้าวมันหลาย ให้ตาให้ยายกินนำ บ้านพ่อลุงนี่คือพ่อลุงใหญ่นี่คือพี่ชายใหญ่เลยนะคะ ของแม่ ก็คือแต่ว่าก็ เอิ้นเพิ่นทวดแล้วจ้ะ ผู้เฒ่าเนาะ บ้านนี่ ตากับยายอยู่กันสองคนน้องสาว น้องเขยเพิ่นก็ไปอยู่พู้นล่ะจ้ะอยู่บริษัทเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอีกต่างหากจ้ะ อันนี้มา เอาข้าวต้มหัวหงอกมาให้ยายให้ตากินนำจ้ะ มาเด้อผู้ใดอยากนำ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิ ไปหมกหน่อไม้ต่อจ้ะ แต่ว่าอันนี้สิมาเฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ ข้าวต้มหัวหงอกซื่อๆเนาะจ้ะ ต่อจากคลิปที่แล้วก็พอดีมาบ้านพ่อใหญ่มาบ้านแม่ใหญ่ ก็เลยเอามาเฮ็ดพี่เลยก็มาเลยมาถ่ายคลิปอยู่บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มันสิยาวโพดจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีแต่ความโชคดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลย เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ คุณยายนอนหลับแล้วปิดทีวี จ้ะ คุณ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้อยหนึ่งคุณตาคุณยายทวดกำลังพากันเฮ็ดหยังซอยกันบุญจ้า นี่แหละจ้ะความน่ารักของผู้เฒ่าเพิ่นอยู่นำกันค่ะ ต้นแบบของหลายๆครอบครัวเลยค่ะความฮักความผูกพันของผู้เฒ่าสองคนนี้จ้ะ โอเคนะคะจบด้วยความฮักความสุขนี่แหละจ้ะ สวัสดีจ้าโชคดีนะคะ